ไปก่อนเลย เสียนะสังอย่าง เสียเท่าไหร่นะ เสียยิงโทษนะ สบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี เมิดสุขูสุขคนพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะ อันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาอึ่ง Family คือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้อยู่แก้งกระเบาพี่น้อง อ่าสิพาเด็กๆมาลิ้นกับแม่นสิพามาเบิ่งเขาเตะบานพี่น้อง แล้วก็แต่ตอนนี้สิแวะไปเฮือนหมู่ก่อนพี่น้อง สบายดีสบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
ตอนนี้เฮาสิแวะไปเฮือนหมู่ก่อนพี่น้อง ก็ไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงหมูเพิ่นว่าเลี้ยงหมูนำอยู่เฮือนเพิ่นหมูเพิ่นเนาะ ที่เคยมาตลอดเมื่อวานเพิ่นก็มาเนาะไปเฮาก็สิไปกันเลยพี่น้องพุ่นละ โอเคตอนนี้ก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปซอกับแม่เสี่ยวนอนบ่ ไปเสี่ยวนอนบ่ ยังเสี่ยวเตยบ่ดิเตยหอมเนาะ
เตยหอม ตัวผูจ้ะ เตยหอมนึงเตยใบหนึ่งโอ้หอมเป็นหอม
แม่นเห็ด ว่าเราเรียกหลายนี่
โอ้แต่ก่อนเป็นช่วง เราขายแล้วช่วงคุณพ่อบ่สบายได้เชียว
อ๋อ เจ้าไปกินได้ผักนอกเลยเนาะ <laughs> ฮะ
ได้ผักหนอกนี่ได้นะ
อ๋องามผักนอก
ที่เขาไปปั่นในนี้น้ำผักหนอก
เออ
คือน้ำใบบัวบกนะ
อืม
จับเหลือไปใส่แล้ว
อืมโห ผมเคยเห็นหมูใหญ่พี่น้อง
เรือเขาบ่เอาตัวน่ะ ตัวไหนเขาบ่เอาสิบกว่าตัวเขาเอาไป
สีส้น ตัวนั้นเป็นยัง
เขาบอกมันกี่ไร่มั้งมัน ใส่มันย้อนลงเด็ก
อืม ขันขายตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
ตัวนี้บ่
อ่ะ
สองปัญหา
โอ้ใส่มันหย่อนลงมีตำหนิเนาะ คือญาติได้ลูก ใหญ่สุดบ่เสียนี่
ยังเหรอ ใหญ่สุด
อ๋อตัวแม่ เวลามันออกเท่าหนึ่งนี่จักโตอันลูกมัน
สิบกว่าตัว
อ๋อต้องพันใหญ่ดิเนาะ
อืม
เออลูกน้อยๆชนิดเนาะลูกมันนี่
ตอนตัวที่ใหญ่
ลูกน้อยๆชนิดขายเท่าไหร่
ตัวนี้ พันแปดสองพัน
โอ้ เขาไปย่างเขาไปย่างข้างไหน
อืม
ตัวนี้เด้ตัวใหญ่เด้
เท่าไรเขาไปซื้อ
ใหญ่ๆชนิดเขาขายตัวหนึ่งจักล้านจักหมื่น
สามหมื่น
พันกว่าเจ็ดแสนประมาณ
บ่ได้ตัวนี้นี่
แต่อันนี้ อ่า สามตีไปสามร้อยโลเหรอ โลละสาม
สามหมื่น
กินไหมพ่อกินไหม
โลละสี่สิบห้า สี่สิบห้าพันก็ประมาณ
สี่ห้า โลละร้อยนะตีไปโลละร้อยเนาะสามหมื่นเหยียบละสามหมื่น
แม่น
โอ้ ลึก หลายพันเนาะ นะ <laughs> น้องลอยย่านทานเด้อ
ยังยัง
อันนะฮะก็เกิดบ่เนี่ยเกิดเกิดวันซืนนี่
หาเกิด เออ แต่ก่อน
เออ สิบปลายโตบ่
พูด คิดประตู
น้องย่านลูกน้องย่าน น้องย่าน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  ไปพาน้องออกน้องย่าน บ่เคยเห็นหมูใหญ่ หมูยังอันนี้โอ้โอ้ บ่มันกัดหันไม้โอ้ อยากให้ได้เนาะอยากได้เนาะ โอ้
ร้ายด้วยพักไอ้นี่นะพ่อ
โอ้
อันรุ่นนี้ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักตัวหนึ่งเนาะ
พ่อเกือบขึ้นนี่
โอ้ฮอดปีนไปแล้วมันอยากให้ครับมันหิวคักนี่เนาะคอกเลยบ่อยู่ <laughs> ผู้ผู้ <laughs> โอ้
เบิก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 
ใช่ก็บ่ได้เนาะเต็มหันแล้วเนาะ
ย่านบ่ร้อย ให้เต็มอยู่นี่เลย
<laughs> มีแต่มีแต่ถ่ายกินอย่างเดียว โอ้ย คำเกลือได้หัวอาหารเนาะ มันสิเกลือห้ำเกลือบอลคือเฮาพี่น้อง
พอมันออกมามันครบเลยบ่พอมูย
นั่นแล้ว หัวอาหารอย่างเดียวแล้วเพิ่นน่ะ
สอง
นี่แต่ก่อนเต็มหมดเลย
สองถึงสามร้อยโลน้ำหนักพี่น้อง
มันมันหิวเนาะ มันหิว
ย่านบ่ลอย ย่านบ่
อุ้มไปใส่หมูก่อน
ที่ในน้องเลยน้องก็คือ
<laughs> ยายาน้องเลย
พอพัก
อีพ่อก็
ต้มน้ำหนาบ่มี
เพิ่นก็ บ่สบายนิดนึงพี่น้องก็มาเยี่ยมเพิ่นแหน่นิดนึงเด้
บ่มี
ก็ย่างค่อยไปค่อยมาแหละเนาะพอเสี่ยว พ่อของเสี่ยวเนาะพี่น้อง ไก่ต่อเพิ่น
จุดสองก้อน
เฮือนซ่านหมู่พี่น้องเอ้ย
อีจำต้องก้อน กูนากูเอาผู้เดียวสามก้อนกูนาเอาผู้ละหนึ่ง
สองหลังพี่น้อง
กูเอาสอง
หลังนี้ก็แม่นหลังนั้นก็ละเป็นเฮือนเก่าเฮือนใหม่เฮือนตะกี้เนาะ
กูนาเอาสอง ไม่เอฟ กูเอาอีลอยเอาอันหนึ่งบักพุดบักพุดบักพุดเอาอันหนึ่งมึงเอาสาม
ก็เอาเตยเนี่ยพี่น้อง
ข่อยก็เอาสามคือกัน
เอาเตยมาปลูกเนี่ยเตยหอมพี่น้อง
บักพุดเอาอันหนึ่ง
ส่วนพ่อก็นอนอยู่ตูบน้อยแหละเนื่องจากว่าบ่สบายไปมายากแล้ววะ หมูขุด หัวข่ายพวก สบายเมื่อเด้อพ่อเด้อ ไปแล้วลูกมาลิ้นน้ำใหม่ไป หมูก็เอาจักเอายังให้อันนี้ทั้งขาทั้งยังเตยพี่น้องไป
เด้อเมื่อไรยึดกระทงเสื้อ
นอนที่เสียนอนเรือนหลังนี้บ่ นอนเรือนหลังนี้บ่ เออ
อีพ่ออีแม่นอน
ปลูกมันอืม ต้นยังเคย
ลำไย
ฮะ
ลำไยบ่เลยต้น
แม่น คือสิบ่แม่น พูดลำไยอันนี้
อะไรต้นว่ามึงละหมดวะ
โอ้
ฮะ
ไป ขอบใจพอแต่แม่เมื่อกันเด้อสิ เมื่อกันเด้อ โหได้ทั้งหัวขาได้ทั้งหยังนำพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
เอาหัวขามาปลูกนำไป ไปมือมันข้านไปมาใหม่เสียเด้อ
อ่าๆเดี๋ยวไปหาแนว
กินถ่าบ่
ดอกไก่เกยก็ได้
<laughs> โอเคโอเคอ่ะโชคดีโชคดี โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็
เอาไปมสแกงกระเบา
หลังจากมาเทือนหมู่เฮาก็สิมาเบิ่ง
เออ เปิดบานเข้าไป
เขาเตะบานการแข่งขันเนาะพี่น้องเนาะระหว่างโรงเรียน
ทางนอก
ทีมโรงเรียนนี่แหละเนาะพี่น้อง
ถือว่าบ่ทันเนาะถือว่าหมด
อ่าแก่งกระเบากับ
อ่า
อ่า
เอามสแกงกระเบา
กับไผแจ็คน้องพื้อบ่
เอาน้องผือ
น้องพื้อบ่ น้องพื้อพี่น้อง
ว่าจังไดน้องผือ
ทางโฆษกเพิ่นว่าน้องพื้อเนาะ
เอาน้องผือจับบานเข้ามาได้บ่ อ่า
แขกคนมาเบิ่งกันหลายอยู่พี่น้อง
เตะบุหรี่
พาเด็กๆเบิ่งก่อนก่อนสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่ได้เธอเนาะเนาะ อ่า
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่า มือหับเนาะ ยังเหนียวแน่นเอาเตะขึ้นมา ว่าจะได้มอสองแกงกระเบา
โป้ขึ้นเลย
เออน้องถือเตะ
ชู
ไปเอาจับบานยังเข้าบานได้อยู่เอายังเข้าบานได้เอามอสองแกงกระเบา มอสองแกงกระเบาผ่านบ่หรือบ่ผ่านเอา น้องถือยังเข้าบานได้เอาน้องถือยังเข้าบานได้เอาเดินไปสูสี
โป้อัดเลย
สูสี ขึ้นมาเอา น้องถือจับบานจับบานยิงขึ้นต่อเอาจับบานเออจับบานยิงขึ้นต่ออีก ยิงขึ้นต่อเอาเอาส่งบานได้บ่เอายิงเข้าไป ต่ำ
ส้นเสาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs>
เออ
เกือบ
เกือบเข้า
ต่ำเสาประตู เออ เอา น้องถือยิงออกมายังคงที่สูสีอยู่เอาเป็นบานออก
น้องคือ
<laughs> ออกหลังพี่น้อง
เนาะอ่าเป็นบานข้างน้องถือ อ่ะน้องถือยังได้คล้องบานอยู่ คู่ขี้สูสี อ่า
อยู่เดินโรงเรียนแก้งกระเบาเด้อพี่น้องเด้อ
มเจ็ด
เอาน้องถือได้
น้องปือเติมมุมพี่น้อง ปึ๊บ
บ่เข้าอีกเนาะ
ปัดออกไปได้เนาะเซฟออกไปได้
เอา เป็นผ่าน เอ่อขึ้นเข้าเตะเข้ามา
น้องปือเตะอีกตัวหนึ่ง
เข้าจะแล้ว
เข้าเซยพี่น้อง
เอา
เข้าเรียบร้อย
บ้านน้องถือ ได้ไปอีกแล้วสองต่อหนึ่ง
<laughs> สองหนึ่งเลยพี่น้อง
อืม
น้องพือน้ำแกงกระเบาสองหนึ่ง
ได้ไปแล้วสองต่อหนึ่ง น้องถือน้ำใน แล้ว
น้องคือสองมาพอ
เนาะ
น้องผือสอง
เออทีมงานของน้องผือได้นำหน้ามสแก้งกระเบา
แกงกระเป๋าหนึ่ง อ่าโรงเรียนมัธยมแกงกระเบาเนาะพี่น้อง
นำหน้าเขาไปอีกแล้ว เอา ว่าจังไดมสแก้งกระเบา
เพราะว่าวันค้านก็สิเป็นวันลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ
ยังลูกขี้สูสีอยู่เอา
เพิ่นสิวันลอยกระทงอยู่แก้งกระเบาเนาะ จัดงานลอยกระทง
เหลือสองมือบ่พอ
ยังว่ากัน
ยังเหลืออีกสองมื้อ
เออ
เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เพราะเล็กเตะบอล เล็กเตะ
อ่าในนามโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามศหรือว่ามัธยม ปลายก็แม่นเนาะ แก้งกระเบาระหว่างแก้งกระเบาน้องผือและ ใกล้ๆกับน้องทังแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เอามืออื่นคือเก่าเริ่มแต่แปดโมงเนาะเอ่อสุก การแข่งขันกีฬาฟุตซอลคือเก่า เนาะเอ่อกีฬาฟุตซอลเริ่มมีอยู่สามสี่วันนี่แหละเนาะคือเทศกาลแท้ๆมันอยู่วันที่สี่วันที่แปดเนาะ เอ่อวันที่แปดคือลอยกระทง เนาะหรือว่าเป็นเทศกาล งานเอ่อเฉพาะประเพณีเพิ่นยังสินัดกันอีกเนาะ
เสียนะสังอย่าง เสียเท่าไหร่นะ เสียยิงโทษนะ
บ้านแก้งกระเบาเฮากับบ้านดอกคุณเพิ่นสิลงงัวเป็นโตว่ะ
เออส่วนโทษกันเป็นสอง
เอา กีฬาก็มีการเย้ยการเว้ากันนี่แหละเนาะเฮ็ดให้มันมีบรรยากาศเออ
เออต่อไม่ได้กับไม่ได้แล้วมันส่วนโทษกัน
มีบรรยากาศม่วนเบิกบานม่วนซื่น เนาะ เอาเป็นได้กรรมการเฮา ลงได้เนาะเพราะว่าญาติมันค่ำเลยเพราะว่าไอ้น้องเขาก็จะ เมื่อนึ่งเข้านึ่งน้ำแน่ละนี่ บ่พากกันแห้งเกินไป
อ่าครึ่ง ครึ่งหลังพี่น้อง
แต่รถรางก็ยังหักยังเพก็สอบยังคนเฮาเนาะกระตกแห้งมันก็แห้งเกิดมีการ ผิดเพี้ยนไปเนาะกระดูกก็ยังก็ได้เส้นเอ็นก็ได้เนาะอันนี้คือกันนั่นแล้ว
เอา
คนเฮาก็มี มีความจำกัดคือว่าแหละเนาะ เอา
บ่เข้าบ่พอ
จานปานใหม่
<laughs> บ่เข้าได้ไหมเนาะ
เออแต่ก็ได้หับผล เนาะก็มีการกันนิดเหนือ เตะขึ้นอย่างแห้งเตะขึ้นมาแล้วเออ มาน้องผู้สกัดไว้ได้บ่ เออเป็นว่าออก
เฮ็ดมือหัก
ไว้ติแหละ
โอ้ยส่งมาส่งได้นี่ นี่อยู่บ่เขาว่าน้ำใจน้ำใจมันกินบ่อิ่มคือด้ามในกล่อง
<laughs>
อันนี้เตะใส่กันเอง
เลย
เนี่ยยะ
เป็นอะไรเนาะ แนวคนบ่เคยจับแผ่นสลีมาจับมาก็จักยากคือกันเป็นคนสมวงว่าซั่นซะเออมาภาคบ้านนี่ก็สิบ่คักปานใด อันนี้ใดก็เนาะ บ้านเฮาภาคกันไปเรื่อยๆ
คือ คือ คือนะ
เอาน้องผือจับบานเข้ามาเอาน้องผือจับบานได้บ่ยังคล้องบานอยู่เอาน้องผือยังคล้องบานผ่านบ่ผ่านมสบ่ เอามสแก่งกระเบายังหับบานได้
ระวังคือ
เอา เออเนาะถือว่าเป็นบานออกไป ทางมสแก่งกระเบาจะได้ลูกเตะมุมเนาะ คือว่าลูกเตะแขน
<laughs> ให้แก้เสือแล้วพี่ <laughs> Thank you
จะได้ลูกเตะมุม เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นำไปแล้ว ครั้งแรกเนาะ ถือว่า สามสิบนาที เข้าไปว่าจังใดน้องผือเอายังบ่ได้ เอาผ่านบ่หรือบ่
เฮ้ย
บ่ผ่าน
<laughs> เกือบ
ไปบ่ ผ่านบ่ เอา ว่าจังใดน้องผือเอาน้องผือจะบานคล้องบานเข้าไปเอา เอายังคล้องบานอยู่
โอ้
ถือว่าเป็นบานออกเนาะเบา
นะ
เออ
ไปไปไป บ่เกี่ยวใดเกี่ยวนะ
เอาน้องผือ
ผ่านเตะบ่เข้าบัด
เตะบานส่งเข้าไป
มันเตะได้เลยบัดผมมันเตะบ่เข้า
เอา ได้บ่
เสร็จ
บ่
<laughs> เกือบ
ผ่านอีก เออน้องผือ
โอเคมาหอดเทือนหอดซานเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเที่ยงให้เที่ยงหน้า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็คนเขาคนน้ำเนาะ ไปใช้ต่อ ไปใช้ต่อเลย ไปใช้เลย เอาแม่แนวปูฮะเอาแม่แนวปูฮะ เอาแม่แนวปูฮะค่อยๆขี่แม่น้องไปนำฮะ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากมาเตือนหมู่แล้วก็แวะเบิ่งเขาเตะบงเตะบ้านหน่อยหนึงพาเด็กๆเบิ่งเนาะ อ่าพอหมู่เนี่ยหน่อยหนึงเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด แล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้อาอึ่ง Family แล้วก็ เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะปาลุง เอฟ ซี ทุกคนบ่ว่าอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อาอึ่ง Family กล่าวว่าสบายดีปาลุง เอฟ ซี หมดสุขุสุคนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย